สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกท่านนะครับ นี่ดูครับเจ๊ถัง นี่เจ๊ถังกินน้ำก่อนเจ๊ถังไปกินน้ำก่อน ดูเขาไม่อยากไปครับเขาไม่อยาก <laughs> เขาไม่อยากไปครับ ดูครับหิวน้ำหิวน้ำครับเขาไม่อยากไปดูสาเหตุที่เขาไม่อยากเดินไปนะครับแม่แม่พี่ๆครับนี่ วันนี้นะครับนี่ เป็นนะครับอันนี้ก็เป็นข้างล่างนะครับเป็นต้นหญ้านะครับเป็นต้นหญ้านะครับอยู่เจ๊ถังชอบกินมากๆเลยนะครับต้นหญ้าประมาณนี้นะครับ ดูครับนี่ข้างบนก็เป็นอ้อยนะครับ ให้เขาไม่อยากเดินไปนะครับเขาหิวกินอ้อย <laughs> เจ๊ถังนะครับ อาการตอนนี้ก็ดูเขาหันมาแล้วเขาก็ <laughs> เขาหันมาเขาจะมาเอาอ้อย <laughs> อ้าว พอคว้าเขายังไม่อิ่มเลยครับแต่เขาห่วงอ้อยนะ <laughs> เขาหิวกินอ้อยครับดูครับดูเขาหันมาแล้วครับหันมาแล้วครับ ไปกินอยู่ตรงนั้นดีๆนะครับเขาหันมาดูเขาก็ดูทำครับดูทำครับ <laughs> เจ๊ถังหายดีแล้วใช่ไหมเจ๊ถัง ดูเอาสายยางมาเลย เจ๊หายดีแล้วใช่ไหมเจ๊ถัง เดี๋ยวเจ๊ถัง ดู <laughs> น่าจะหายดีแล้วนะครับเจ๊ถังนะครับนี่เรามาเอาอ้อยให้เจ๊ถังนะครับดูครับ มีไม่เยอะนะครับอ้อยแบบว่า ลมมานะครับลมแรงมานะครับเมื่อคืนนะครับโอ้เมื่อ วานก่อนนะครับลมแรงนะครับ ทำให้แบบว่าอ้อยนะครับหักแบบว่าทั้งกอเลยนะครับแต่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับแต่ก็แบบว่าต้องหักแล้วก็ต้องตัดมาให้เจ๊นะครับเท่านี้นะครับอ่อนๆนะครับถ้าแก่ก็จะทำให้แข็งนะครับ นี่อ่อนๆพอดีดูครับนี่เขาหิวกินอ้อยนะครับ ดูครับดูครับดูเปิดตาโตด้วยครับ เจ๊ถัง ดูครับดูครับ เจ๊ถังเปิดตาโตทำไมเจ๊ถังดูครับเมื่อกี้เขาหิวกินน้ำนะครับดูทำครับ หิวกินน้ำครับแต่เขาไม่หิวเขาแบบว่าหิวกินอ้อยมากกว่านะครับ ดูครับแม่พี่เจ๊ถัง ขอบคุณแม่พี่ก่อน ที่สะสมคะแนนนะครับที่ซื้อแปลงหญ้านะครับนะ แปลงหญ้านะครับแต่ข้างบนไม่ใช่นะครับข้างบนตัดมาเป็นอ้อยนะครับ ปลูกไว้นะครับ ล้มนะครับทำให้แบบว่าต้องตัดมานะครับ พ่อควานระยะทางที่ไปเอา ต้นหญ้านี่ประมาณกี่กิโลพ่อควาน15 กิโลนะครับ <laughs> แม่พี่ครับ ไกลมากๆเลยนะครับ15 กิโลนะครับ เอามาทำพันธุ์ด้วยนะครับส่วนที่แบบว่า เขาเรียกว่าเจ๊ถังแบบว่าถ้าเกิดอย่างนี้นะครับนี่ต้นแบบว่าพอดีพอดีก็จะให้เจ๊ถังกินนะครับต้นที่แบบว่าแก่เกินไปคงจะต้องไว้ปลูกนะครับ ปลูกแบบว่าจะได้ปลูกให้เจ๊ถังนะครับกินเยอะๆนะครับช่วงนี้ฝนตกเนาะนะครับพ่อควาน ช่วงนี้ฝนตก แบบว่าต้องเร่งปลูกนะครับ นี่ครับโอ้โหอ้อยครับนี่ดูเขาเจ้าตัวครับ <laughs> ดูเขายืนรอแล้วเขาก็หิวกินอ้อยนะครับ นี่ครับตัด บางส่วนก็เอาไปปลูกบ้างนะครับ เอาไปปลูกไม่ได้ปลูกให้ใครหรอกเจ๊ถังปลูกให้แต่เจ๊ถังนั่นแหละ <laughs> ปลูกให้แต่เจ๊ถังนั่นแหละกินนะครับ เจ๊ถังบอกว่าไม่ต้องปลูกครับเอามานี่เลยนะครับ <laughs> เจ๊ถังก็จะกินอย่างเดียวนะครับ เจ๊ถังถ้าพูดได้เขาคงบอกว่านะครับไม่ต้องเอาไปปลูกหรอกเอามากิน ปลูกก็ต้องรอนะครับเอามากินก็อิ่มเลยนะครับ <laughs> ดูครับเจ๊ถังหายดีหรือยังเจ๊ถัง เจ๊ถัง อ้าว ดูนี่ดูครับมาตบด้วยนะครับ เจ๊ถังหายดีแล้วใช่ไหมนี่หายดีแล้วครับ เจ๊ถังขอบคุณแม่แม่พี่ๆก่อนขอบคุณก่อน เจ๊ถังขอบคุณแม่แม่พี่ๆก่อน นี่ดูครับขอบคุณดูขอบคุณแล้ว เอาอ้อยครับนี่เดี๋ยวเอาอ้อยให้กินก่อนนะครับ นี่ถ้าเกิดนะครับแม่แม่พี่ๆครับถ้าเกิดไม่ได้จับแบบว่าเขาเรียกว่า ใช้ถุงมือนะครับในการจับอ้อยนะครับนี่จะเป็นแบบขนสีแบบว่าจะทิ่มมือเอาได้นะครับเดี๋ยวต้องค่อยๆนะครับเจ๊ถัง เจ๊ถัง <laughs> ดูครับ ดูกินครับกิน เจ๊ถังใจเย็นๆเจ๊ถัง หลังจากนะครับ พอวันโกดมานะครับที่บอกว่าเจ๊ถังเขาไม่สบายนะครับกลับมากินนั้นเหมือนเดิมนะครับพอผ่านมาก็ไม่เป็นอะไรนะครับเนาะครับพ่อควานผ่านมาตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่แบบว่าเมื่อวานก่อนที่เป็นตอนเย็นนะครับ แบบว่าเจ๊ถังเขาเหมือนแบบว่าเป็นหนักหนัก แบบว่าเขาไปชนนะครับตอนแรกผมก็งงเขาไปถูหรือเปล่านะครับเขาไม่ได้ไปถูนะครับเขาไปชนเอาเปลือกไม้มากินนะครับ ดูครับแม่แม่พี่ๆหลังจากฝนตกนะครับดูครับโอ้โห ดูครับแฉะมากๆดูข้างหลังครับ จะเป็นสระน้ำถ้าเป็นทะเลแล้วนะครับนี่ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ โอ้ถ้าแบบว่าทำนา ถ้าเกิดว่ายังแบบหวานได้ใหม่ๆนะครับถ้าเกิดฝนตกมาแบบนี้นะครับก็จะแบบว่าโอกาสน้อยมากนะครับที่จะเกิดนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่จะทำใหม่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เหมือนแบบทั่วเมล็ดข้าวแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าถึงแบบว่าหว่านข้าวไปนะครับทำเป็นนาตมนะครับถ้าเกิดมีข้าวนะครับแต่หอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่แบบระบาดหนักมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าข้าวจมเมล็ดข้าวนะครับจมแบบว่ายังไม่งอกมาหอยเชอรี่จัดการนี่หมดเลยนะครับไม่มีแบบว่างอกสักนิดเลยนะครับในแถวแถวบ้านนะครับแบบหว่านไปนะครับหว่านไปก็ น้ำ หว่านไปแบบน้ำฝนตกมาพอดีนะครับหอยเชอรี่กินหมดเลยนะครับดูดูครับขอกินอีกแล้วเจ๊ถัง <laughs> ดูใส่ถุงมือเอาถุงมืออยู่ไหนครับพ่อขวานโอ้นี่ครับ เดี๋ยวก่อนเจ๊ถัง นี่ครับบางส่วนก็นำไปปลูกให้เจ๊ถังนะครับโอ้ย เดี๋ยวนี่นะครับนี่ถุงมือครับนี่ <laughs> อาจจะแบบว่าขาดอะไรหน่อยนะครับ แต่ว่าผ่าน เขาเรียกว่าผ่านศึกมาเยอะนะครับนี่ถุงมือนี้นะครับ <laughs> ตั้งแต่อยู่พัทยาเลยใช่ไหมครับพ่อควานนี่
โอ้คือเลยมาละเอียด
เอาซื้อมาทำไมพังเร็วจังครับพ่อควาน เอาเจ๊ถังดูเขาขอกินครับ เจ๊ถัง นี่ <laughs> เขาตอบด้วยนะ โอ้ยโอ้ยเจ๊ถัง เขาตอบด้วยเอาดูเขากินนะครับเขากิน <laughs> เขาตอบบอกเจ๊ถัง น่าจะแบบว่าเริ่มหายดีแล้วนะครับ วันจันทร์นะครับพ่อควานวันจันทร์น่าจะขายได้ใช่ไหมครับพ่อควาน ประมาณวันจันทร์นะครับน่าจะขายผลไม้ได้นะครับแม่แม่พี่ๆครับ ดูหายดีแล้วดูจากเจ้าตัวนะครับเขาเริ่มแบบว่าอารมณ์ดีแล้วนะครับ <laughs> ดูจากการกินครับ นี่ครับของโปรดเลยนะครับอ้อยนะครับชอบกินมากๆเลยนะครับ นี่นะครับต้องขอขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกท่านนะครับที่อุดหนุนผลไม้ออนไลน์เจ๊ถังนะครับคะแนนก็แบบว่าแบ่งๆนะครับในการซื้อ ต้นหญ้านะครับต้นหญ้าให้เจ๊ถังนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตาผลไม้ออนไลน์เจ๊ถังนะครับ นี่ครับได้ต้นหญ้ามาให้เจ๊ถังกินครับนี่เจ้าตัวเจ๊ถังขอบคุณก่อนเจ๊ถัง ขอบคุณแม่แม่พี่ๆอีกรอบหนึ่งก่อนเจ๊ถัง ดูทำครับ <laughs> ดูกินโชว์อีกครับหันมาก็เคี้ยวโชว์อีกนะครับ ดูใจเย็นๆเจ๊ถัง เอาไปไว้บนหัวอีกแล้วนะครับเขาเป็นมงกุฎเขาอีกแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเอามาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับนี่อันยาวๆแบบนี้นะครับนี่ เลยนะครับ เจ๊ถังขอบคุณแม่แม่พี่ๆก่อนเจ๊ถัง นี่เร็วมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมีของกินนะเร็วมากๆเลยครับ ถ้าเกิดมีของอร่อยให้กินนะครับเร็วมากๆเลยนะครับให้ขอบคุณอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ นี่เจ๊ถัง ดูครับหน้าฟินๆเจ๊ถังนะครับ ดูยามาก็คือขี่รถระหว่างทางนะครับเพราะควานขี่รถบรรทุกหนักเกินไปนะครับนี่รถนี่ <laughs> บรรทุกหนักเกินนะครับ ต้องยางแตกเลยนะครับแม่แม่พี่ๆครับ <laughs> ยางแตกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมถ่ายรูปตอนที่เขาปะยางนะครับ <laughs> ดูนะครับนี่นะครับปะยางนี่ครับนี่อันนี้เป็นยางที่นี่เอามาด้วยนะครับเอามาแบบว่าสำหรับมัดนะครับแบบสำหรับมัด หญ้าอย่างนี้เนาะพ่อควานได้ดึงเวลารัดนะครับไม่ให้ตกนะครับนี่เอามานะครับเอาแล้วเอามาตัดนะครับ นี่ครับ <laughs> ปาไปขี่มาตึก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 เลยนะครับว่ายางเตกนะครับ รถบรรทุกหนักนะครับเจ๊ถังนะครับรถเจ๊ถัง <laughs> ดูครับเจ้าตัว เขาก็ยืนรอกินนะครับ นี่อันนี้ก็ส่วนนี้ก็แบ่งนะครับในการเอาไปปลูกให้เจ๊ถังนะครับ พ่อควานนี้ไปปลูกอยู่ไหนครับพ่อควาน อ๋อปลูกแบบว่าเป็นข้างๆสระน้ำใช่ไหมครับ เอาไปปลูกนะครับน่าจะเกิดดีนะครับพ่อควานแบบน้ำอย่างนั้นนะครับเป็นแบบว่าเปียกๆชุ่มๆนะครับ แต่ก็ถ้าชุ่มเกินไปนะครับลมมาก็หักหมดนะครับต้องแบบพอดีพอดีนะครับ ลมมาก็จะล้มแบบนี้เลยนะครับที่ต้องตัดออกมานี่เลยนะครับอันนี้ยังไม่แก่นะครับ ก็พอกินได้นะครับพ่อควานนี่ ได้นะครับแต่ไม่ถึงขั้นแก่มากๆนะครับอันนี้แบบว่ากำลังอ่อนๆเลยนะครับ ดูจากสีหน้าครับ <laughs> ดูเห็นหน้าเจ๊ถังนี่ก็ดีใจมากๆเลยหายดีแล้วเจ๊ถัง <laughs> ดูกินโชว์ด้วยครับ โอ้โหกัดโชว์ด้วยครับ <laughs> เจ๊ถังกัดโชว์ด้วยครับมา ดูเขากัดแล้วเขาก็หันหน้าหนีนะครับนี่แบบโชว์นะครับ ดูครับแม่แม่พี่ๆครับหลังจากที่ลมมานะครับ <laughs> ดูครับลมมา ดูครับนี่เจ๊ถังเอาไว้บังแดดเจ๊ถังนะครับนี่เขาหักเล่นหมดแล้วนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็น่าจะดูครับต้นนี้ก็แบบว่าหายข้างบนเลยนะครับนี่ต้นนี้ก็ข้างบนก็หายอีกแล้วนะครับ อีกไม่นานคงจะหักหมดเลยนะครับต้นยูคานี้นะครับ เพราะความแบบว่าไว้ตัด ไว้ไม่ตัดนะครับเพราะความไม่ตัดแบบไว้ให้ บังแดดเจ๊ถังครับดูเจ้าตัวเขาเอามาหักเล่นหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับโอ้โห ดูครับ ดูโคลนนะครับแม่แม่พี่ๆครับวันที่ฝนตกนะครับโคลนแบบว่า เยอะมากๆเลยนะครับ ดูครับอันนี้ ถ้า โอ้ดึงมานะครับเดี๋ยวจะทำให้เจ๊ถังเขาเหยียบนะครับจะทำให้เป็น เน่าได้นะครับเน่าแบบเหยียบเข้าไปนะครับ เน่าในโคลนเลยนะครับแต่อันนี้นะครับนี่ ก็คือฝนตกมาถ้าเป็นแบบนี้นะครับต้องรอประมาณ หลายวันมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าแบบนี้ดูครับแม่แม่พี่ๆเป็นเมฆครึ้มๆอยู่เลยนะครับ นี่เป็นครึ้มๆอยู่เลยนะครับนี่พ่อควานเอามาให้เจ๊แล้วนะครับนี่ เจ๊ถังแบบว่า อร่อยเลยนะครับดูไม่สนใจแล้ว <laughs> นี่ดูเขาหันหน้ามากัดโชว์ครับ นี่หันหน้ามากัดโชว์ครับนี่ <laughs> เหมือนแบบว่านี่โชว์ครับโชว์ <laughs> ดูครับอันนี้เมฆครึ้มๆอยู่เลยนะครับแม่พี่ๆครับถ้าเกิดว่าเมฆครึ้มๆอย่างนี้นะครับอีกนานนะครับประมาณครึ่งเดือนพ่อควานครับประมาณถ้าเป็นโคลนแบบนี้ประมาณกี่วันถึงจะแห้งครับพ่อควาน เดี๋ยว ฮะ โอ้ประมาณนานมากๆเลยนะครับแม่พี่ๆกะเวลาไม่ถูกนะครับถ้าเกิดว่าแดดออกคงจะไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบครึมๆอย่างนี้อีก ครึมๆนะครับค่อนข้างนานเลยนะครับกว่าจะหายนะครับเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแห้งครับแห้งแต่ข้างบนนะครับข้างล่างไม่แห้งนะครับ เป็นแบบดินๆอยู่เลยนะครับ ดูครับเขากินไม่สนใจแล้วครับ เงียบเสียงไปเลยนะครับ <laughs> กินนะครับเพื่อแบบว่าให้แบบร่างกายกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับแบบว่าให้เจ๊ถังกินแล้วแบบว่าหายดีเป็นปกติเลยนะครับกินไปกินมาคงจะแบบว่าร่างกาย คงฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับเป็นสไตล์เจ๊ถังนะครับ <laughs> กินไปแล้วก็ทำให้แบบว่า กลับมาหายเป็นปกติเลยนะครับใน เจ้าตัวนะครับ ดูครับแทบไม่มีที่นอนเลยนะครับตรงนี้นะครับ โอ้โหมีแต่โคลนเลยนะครับ ดูเขาไม่สนใจแล้วครับตอนนี้นะครับก็ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ให้กินอ้อยก่อนนะครับวันนี้เป็นอาหารแบบว่าหลังจากที่เจ๊ถังเขาหายแบบ หายไม่รู้ว่าหายดีแล้วหรือยังนะครับต้องรอดูต่อไปนะครับแต่หลังจากหายนะครับไม่กินเปลือกไม้แล้วนะครับก็เลยให้กิน ต้นอ้อยเลยนะครับเจ๊ถัง นี่ดูครับโอ้ดูทำหน้าครับ <laughs> ดูเขาทำเปิดตาเล็กๆครับก็ทำตาเล็กๆครับ ตอนได้กินครับดูครับไม่อยากจะเปิดตานะครับเจ๊ถังนะครับเวลาได้กินนะครับแต่เวลาไม่ได้กินเนี่ยเปิดตาโตใส่เลยนะครับเขาเปิดตาโตก็คือเขาแบบว่า ตาแบบว่าตาโตแบบว่าต้องการหาของกินให้เขานะครับ <laughs> นี่นะครับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ถังด้วยนะครับผลไม้ออนไลน์เจ๊ถังก็วันจันทร์นะครับเจอกันวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจ๊ถัง bye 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 แม่พี่ๆก่อนเจ๊ถัง bye bye ก่อน เจ๊ถัง bye bye ก่อน <laughs> ดู เจ๊ถัง สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ